Toyota Altis New หนึ่งจุดหก จี คันนี้นะคะ เป็นรถปี ยี่สิบ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยพี่ๆจ๋าเดี๋ยววันนี้นะคะ วันศุกร์จะพาชมนะ รถเข้าใหม่นะคะ คันนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจนะคะ รถมือมือเดียวปลดระวางนะคะ รถหน่วยงานนะ ดูคลิปนี้ให้จบได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ วันศุกร์จะพาพี่ๆมาชมรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ คันนี้เป็น Toyota Altis New หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี ยี่สิบ เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ Toyota Altis นะคะ ทักมาด้านล่างได้เลย ช่องทางด้านล่างได้เลยนะ ศูนย์หกสี่ นะคะ ห้าสองสาม หนึ่งหนึ่งศูนย์หก หรือว่าแอดไลน์มาได้เลย บี อี ดับเบิลยู นะคะ underscore ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะพี่ๆติดต่อสอบถามพูดคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกได้ทุกอาชีพแน่นอนเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็ทักมาช่องทางด้านล่างได้เลยนะพี่ๆนะ หรือพี่ๆท่านไหนที่ อยากชมรถจริงๆนะคะ ก็มาเจอกับเซลล์วันศุกร์ได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เข้ามาลองขับขี่เข้ามาลองพูดคุยกันก่อนได้เลยนะพี่ๆจ๋าสำหรับคันนี้นะคะ เหลี่ยมสันตัวรถคมๆเงาๆเลยนะ รับประกันได้เลยว่ารถทุกคันของเพชรยนต์นะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้แน่นอนนะคะ มีบริการตรวจรถให้พี่ๆแล้วมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะคะ มั่นใจได้เลยว่าไม่มีการชนหนักมาอย่างแน่นอน หากพี่ๆนะคะ ตรวจเจอว่ามีการชนหนักมานะคะ ยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเงินแน่นอนนะสำหรับคันนี้เส้นสายเดินชัดมากๆเลยนะคะ พี่ๆ ไฟหน้านะคะ ได้มาเป็นแบบฮาโลเจนแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆนะ กระจังด้านหน้านะคะ สวยๆ ไม่มีแตกไม่มีหักเลย คันนี้ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าพี่ๆเป็นรถเข้าใหม่รอปรับสภาพเนาะ ตัวแก้มนะคะ แนบชิดสนิทกันดีนะคะ พี่ๆไม่มีการชนหนักแน่นอน ล้อแม็กจะได้มาเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ พี่ๆนะ คันนี้ ขอบ สิบหก นะพี่ๆ อัลลอยขอบ สิบหก นะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวมีมาให้แล้วในตัว กุญแจจะได้มาเป็นแบบ smart keyless นะคะ โครงสร้างเดิมแท้นะคะ มีปั๊มตาโตโยต้าด้วยนะพี่ๆนะ แผงประตูนะคะ สีดำสวยๆแบบนี้เลย มาดูหัวน็อตนะคะ หัวน็อตไม่มีการหมุนการไขการขยับ นี่น็อตเสาบีนะคะ อยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แผ่นเพจนะ นี่สวยๆเลย เส้นสายเดินชัดมากๆสำหรับคันนี้ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ให้ดูเม็ดอาร์คนิดนึง นี่ เม็ดอาร์คนะคะ เม็ดกลมๆคมๆเรียงเส้นกันสวยงามมากๆเลยพี่ๆจ๋า ไม่มีการชนหนักมาแน่นอน มั่นใจได้เลยนะ นี่ ไปกันต่อนะคะ มาดูด้าน ด้านหลังกันเนาะ นี่ กระจกนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ โตโยต้า โตโยต้า แผงประตูนะคะ คุมโทนสีดำแบบนี้นะ แล้วก็เดินด้ายสีขาวนะ พี่ๆสวยงามเลย ขอดูเม็ดอาร์คนิดนึงนะคะ คันนี้ นี่รอยคีบ robot โรงงานยังอยู่นะพี่ๆจ๋า รอยคีบ robot โรงงานนะคะ ตัวนี่เขาจะเอานี้ไปคีบ robot คีบนี่ปุ๊บ แล้วก็ตัวถังตรงนี้ไปจุ่มสีเนาะ ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็เถอะนะคะ มันต้องมีรอยคีบ robot โรงงานแน่นอน หากโดนพ่นสีทับ หรือไม่มีรอยคีบ robot โรงงานอันนี้ พี่ๆต้องเอะแล้วนะว่ามีการชนหนักมาอย่างแน่นอนนะคะ หัวน็อตเดิมแท้โครงสร้างนะคะ เดิมแท้ทั้งคันเลย เส้นสายคันนี้ถือว่าเดินชัดมากๆนะพี่ๆ ไฟท้ายนะคะ ได้มาเป็นแบบ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะ เส้นเอ่อเซ็นเซอร์ถอยมีมาให้แล้วทั้งหมด สอง จุดนะคะคันนี้ นี่ไม่มีการชนหนักไม่มีรอยลักยิ้มแน่นอน โตโยต้านะคะ กระจกปั๊มตาโตโยต้าแท้ของเดิมนะคะ โครงสร้างเดิมแท้ทั้งคันเลยนี่ ฝั่งนี้นะคะ เช่นกันพี่ๆจ๋าเซ็นเซอร์ถอยมีมาให้แล้วทั้งหมดสองจุดนะคะ ไฟไฟท้ายได้มาเป็นแบบ แอล อี ดี นะ สวยๆเลย เดี๋ยวเปิดด้านท้ายให้ดูนิดนึงดีกว่า ก็นะคะมาดูกันต่อนะพี่ๆนะ เปิดท้ายให้ดูแล้ว เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันตรงหัวน็อตนะคะ หัวน็อตไม่มีการหมุนการไข ไม่มีร่องรอยการหมุนการไขเลย ตัวไฟนะคะ ไฟแท้ไฟเดิมนะคะ ไทโคอิโตะเนาะพี่ๆเนาะ ไล่ลงมานะคะ พี่ๆโครงสร้างเดิมแท้ทั้งคันเลย ด้านในนะคะ ใส่ของได้เยอะจุของได้เยอะเลยพี่ๆ คันนี้นะคะ สะดวกมากๆ เปิดออกมานะคะ มีเป็นตัวยางนะคะ อะไหล่แม่แรงสำรองมาให้แล้วด้วย เผื่อเกิดกรณีฉุกเฉินพี่ๆจะได้เอาตรงนี้ไปเปลี่ยนได้นะ นี่ด้านหลังนะคะ ใส่ของได้จุกๆแบบนี้เลยพี่ๆ สะดวกสบายมากๆ ใครที่สนใจนะคะ ทักมาหาวันศุกร์ได้เลยนะ ช่องทางด้านล่างได้เลยคุณพี่จ๋าเนาะ ใครไวใครได้นะ ต้องบอกก่อนนะคะ นี่คันนี้เป็นปี ยี่สิบ นะคะ แผงประตูสวยๆเลย นี่กระจกนะคะ ปั๊มตาโตโยต้านะ เดิมแท้แน่นอน นี่รอยคีบระบบโรงงานยังอยู่นะคะ พี่ๆ รอยคีบระบบโรงงานยังมีอยู่นะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะจะได้มาเป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้ายสีขาวแบบนี้เลยนะ แล้วก็มีเป็นที่รองรับคาร์ซีทให้หมด สอง จุดนะคะ นี่แอร์หลังมีมาให้นะคะ พี่ๆ ปี ยี่สิบ คันนี้แอร์หลังมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ภายในนะคะ สวยๆแบบนี้เลยคุมโทนดำนี่รอปรับสภาพนะคันนี้นะ ใครที่สนใจนะคะ ทักมาด้านล่างได้เลย ใหม่มากๆ คันนี้พร้อมใช้งานนะ เบาะนิ่มนั่งสบายแน่นอนพี่ๆ สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็นะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหน้า ภายในตัวรถกันบ้างพี่ๆ เดี๋ยวขอสตาร์ทเครื่องให้ดูก่อนนี่กุญปุ่ม push start นะคะ จะอยู่ตรงนี้นะพี่ๆ เหยียบเบรกกุญแจกด นี่ เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันบ้างดีกว่า ฟังก์ชันครบๆจัดเต็มแน่นอนนะคะ พี่ๆจ๋า คันนี้เลขไมล์เจ็ดหมื่นแปดพันนะคะ ไม่มีการกลับสีกอไมล์แน่นอนเนาะ ไม่มีการกลับสีกอไมล์แน่นอนนะคะ แอร์เย็นพี่ๆ แอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้นะพี่ๆนะ แล้วก็นะคะแอร์แบ็คคันนี้มีมาให้แล้วทั้งหมดเจ็ดใบนะคะ สะดวกมากๆเลย แอร์เย็นมาก แอร์แรงมากนะคะ ปรับได้พี่ๆจ๋านี่เลยนะ เบาะด้านหน้านะคะ ก็ถือว่าตึงๆแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้ด้วยนะพี่ๆ ไม่มีย่นไม่มีขาดเลย แอร์แบ็กเจ็ดใบปลอดภัยแน่นอน คันนี้รถมือเดียวนะคะ พี่ๆ รถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ ใครที่อยากได้นะคะ รถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางนะคะ ต้องรีบมาจัดได้เลยนะ รถทุกคันของเพชรยนต์นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถหน่วยงานพี่ๆจ๋า นี่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงรับสายโทรเข้าโทรออกได้หมดเลยเนาะ โหมดนะคะ ปุ่มกันลื่นกันถลายมีให้นะคะ อยู่ตรงนี้พี่ๆนี่ใครสนใจรีบทักมาหาวันศุกร์ได้เลย ภายในตัวรถนะคะ ถือว่าโอเคเลยพี่ๆนี่รถปี ยี่สิบ นะคะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ออกได้ทุกอาชีพ ทักมาปรึกษาสอบถามพูดคุยรายละเอียดกันก่อนได้เลยนะคะ พี่ๆสวยงามมากๆเลยนะสำหรับคันนี้นะ ภายในนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยให้ดูนิดหนึ่งนะคะ นี่ภายในตัวรถนะคะ สวยๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ ในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องนะพี่ๆนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องนะคะ พี่ๆนะ ห้องเครื่องคันนี้นะคะ แน่นๆแบบนี้เลย เดี๋ยวไล่จากหัวน็อตกันก่อนนะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีการหมุนการไขการขยับเลยนะพี่ๆนะ โครงสร้างเดิมแท้ทั้งคันนะคะ พี่ๆไฟนะคะ ไฟแท้ไฟเดิมแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ไม่มีคราบของเหลวหรือว่าคราบน้ำมันรั่วซึมแน่นอนนะพี่ๆนะ นี่ หัวน็อตนะคะ เดิมๆเลยพี่ๆจ๋า แล้วก็รูระบายอากาศนะคะ ไม่โดนขอโดนแงะโดนแกะใดทั้งสิ้นนะคะ ป้ายคำตรงคำเตือนข้อควรระวังอยู่ครบๆเลย คันนี้นะพี่ๆนะ ห้องเครื่องคันนี้จะเป็นสี่สูบนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงม้า พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ คันนี้รีบทักมาหาวันศุกร์ได้เลยนะ ในส่วนของหากพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ แล้วก็มาจากคลิปนี้นะคะ เดี๋ยววันศุกร์จะแถมในเรื่องของรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยหนึ่งปีเต็มไปเลยนะพี่ๆนะ ใครอยากได้นะคะ ทักมาได้เลย รีบทักมาสอบถามพูดคุยรายละเอียดกันก่อนได้ ถือว่าสวยมากๆเลยนะพี่ๆสำหรับคันนี้เนาะ ป้ายคำตรงคำเตือนข้อควรระวังอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆนะ ใครนะคะ <coughs> ที่อยากเข้ามาดูรถนะคะ ก็มาเจอกับเซลล์วันศุกร์ได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะ เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เปิดทำการทุกวันพี่ๆจ๋า ทักมาสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจหรือว่าสะดวกเดินทางมาเนาะ หรือพี่ๆท่านไหนที่ไม่สะดวกเดินทางมาไม่เป็นไรนะคะ สามารถวิดีโอคอลมาดูรถกันก่อนได้นะคะ แล้วก็มีบริการจัดไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลย หายห่วงได้เลยนะ พี่ๆท่านไหนที่ไม่สะดวกมาไม่เป็นไรนะคะ ติดต่อช่องทางด้านล่างพูดคุยรายละเอียดกันก่อนได้เลยนะสำหรับวันนี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดไม่ครบถ้วนประการใดต้องขออภัยด้วยพี่ๆจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ